เสร็จแล้ว
วันนี้ดูเหมือนเกมจะไม่เป็นใจให้เราเลยครับใช่ไหมครับ
ครับ ยกสีว่าจะมาเร่ง
แต่ว่า
แล้วมาล้ม หน้ามุมตัวเองก็
โอ้โหดอกนั้นนะนะ
ตอนแรกนึกว่าจะมาแล้วล้มลูกนั้นหมดเลยครับ
ก็เบียดนะเบียดนะเบียดนะนะเบียดนะนะเบียดนะนะ
มวยพักยกราคาสนามครับแอดมวย สองพัน ครับราคาตามเวทีนะครับเปิดสูงสุดสามร้อยบาทเดียวก็เปิดนะครับฉะนั้นเราออกตัวได้ครับบังทุนง่ายๆครับ แอด เอ็ม ยู เอ วาย แล้วก็สองศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับแอดมวย สองพัน มีแอดนำหน้ากดเพิ่มเพื่อนในไลน์นะครับ
แต่พอล้มลูกนั้นอะไรอย่างว่านะมันก็ ราคากับอาวุธมันก็ อย่างว่า อ่ะ
ต้องขอขอโทษด้วยครับผม
ครับโอเค
ขอโทษทุกคนที่ช่วยเชียร์ครับ
ไม่เป็นไรครับชูเจริญครับว่ากันใหม่น้องสู้ๆนะครับ
ตรงไหนบ้างครับที่ต้องปรับปรุงแก้ไขครับคือเลย
ก็ หลายอย่างครับผม
อืม หรือว่า
รู้รู้ตัวอยู่ครับ
เป็นเพราะอะไรเพราะน้ำหนักร้อยสี่เวทมันบีบเกินไปไหมครับหรือว่าหรือว่าเกี่ยวกันไหมครับ
ตอนแรก ตอนแรก มัน พูดได้เลยครับพูดได้เลยครับ เอาเป็นว่าผม ยอมแพ้อ่า ต่อไฟนี้ครับไฟนี้ยอมครับแล้วก็เดี๋ยวไปแก้ใหม่ครับ
ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนอกจากยอมรับความพ่ายแพ้แล้วก็ปรับปรุงแก้แก้ไขกันใหม่
ครับ ครับก็ทำการบ้านใหม่ครับ สู้ใหม่ครับผม
ครับผมวันนี้ก็ทำ
ขอโทษทุกคนที่ช่วยเชียร์ด้วยครับ ก็ ทำดีที่สุดนะครับ ครับ ก็ขอบคุณโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทเสี่ยเนาด้วยครับที่ ขึ้นโปรแกรมให้รายการใหญ่ก็ ทำเต็มที่แล้วครับขอโทษไปยัง พ่อรันด้วยครับที่ทำไม่ผิดหวังวันนี้ครับแล้วก็น้องๆในค่ายครับผม ก็ทำเต็มที่แล้วครับ ขอโทษเทรนเนอร์ พี่อันคงเจียมนะครับแล้วก็พี่วีรพล ครับขอบคุณครับ
ครับน้องก็เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผม
ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
เราแก้เกมมาตั้งแต่ค่ายเราเรามาเน้นแข้งขวา
อืม
ยังไงพี่เขาเดินเข้ามาหาแล้ว จังหวะฝีมือเราเร็วกว่าพี่เขาเพราะผมดูเทปดูเทปพี่แกทุกวันนะตั้งแต่ผมต่อยแพ้นะ
อืม
มันมั่นใจช่วงยกไหนน้องชาย
ก็ ผมขึ้นไปผมก็เกรงอย่างเดียวก็คือเกรงพี่เขาใหญ่ กลัวเขาปะทะแรงมาเราเราต้านไม่อยู่กลัวแค่ลูกนั้นครับ
วันนี้นี่หนึ่งนาเล็กชกนี่ชกแบบใช้สมองล้วนๆเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย
ใช่ใช่
ใช่ไหมคือค่อยๆออกค่อยๆเลือกเพราะว่าเวทมันใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับเรา ทุกวันนี้เราอยากเปลี่ยนสไตล์แล้ว
อ๋อ
ไม่อยากเป็นมวยบูมวยแรกแล้วก็คือมันมันเจ็บเรายิ่งอายุเยอะเราแล้วมันเจ็บครับ
ครับผมครับ อืมเอาละวันนี้จะขอบคุณใครบ้างล่ะเก็บใช้ได้แล้ว
ก็ ขอบคุณนายสมจิตครับอาชีพห้าหมื่นขอบคุณแม่เอ๋แม่เอ๋ก็อาชีพแต่ต้องรอดูว่าเท่าไหร่
นะ เออ
แต่อาชีพแน่นอน
เดินทางมาจังหวัดอยู่
ก็ ก็ขอบคุณ อาจารย์ทุกท่านครับขอบคุณผู้ฝึกผู้ฝึกสอนขอบคุณน้องๆในค่ายที่ช่วยปั้มลุม
อ่าฮะ
ทีละสามทีละสี่
โอ้โห
ครับก็ขอบคุณ กองเชียร์ที่มาเชียร์วันนี้ขอบคุณทุกคนครับ
อ่ะ
ที่มาเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับอ่ะตัวแทนซอเอ๋หน่อย
ครับสวัสดีครับ
ดีครับลูกชายสุดหล่อเอาเลย
ครับวันนี้ต่อยดีมากครับต่อยดีมากแบบว่าไม่เหมือนกับไฟท์ที่แล้วเลยเขาศึกษามาดีครับเขาซ้อมดีด้วยเขามั่นใจมากครับก่อนขึ้นชกเขาก็มั่นใจ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
นี่ปะเซียนนี่เขาไม่ได้กาหนึ่งวันเล็กสักคนเลยนะ
ล่ะ
<laughs> โอ้ไม่ได้กาหนึ่งวันเล็กสักคนเลยขึ้นมาก็ต่อยดีครับ
เออ
มันมั่นใจมาก
อ่ะฝากติดตามค่ายจิตรเมืองนนท์แล้วก็นักมวยในค่ายด้วย
ก็ฝากทุกคนติดตามค่ายจิตรเมืองนนท์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำรายการออกมาอีกครับเพราะว่า มีรายการที่เวทีมวยที่อตกสาม
ครับ
เวลากี่โมงนะ บ่ายสองครึ่งวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับทุกวันครับขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วย
ครับ ครับอ่ะวันนี้เจ็บได้ค่าค่าอาชีพเท่าไหร่
อาชีพประมาณแปดหมื่นครับ
แปดหมื่นบาทโอเคยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะฮะยินดีด้วยครับผมยินดีนะครับนะครับยินดีด้วยครับครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากมากครับ
นี่ก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ของชูเจริญและก็หนึ่งล้านเล็กครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้ก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นี่เป็นคลิปหลังเกมที่นำมาฝากกันนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube Sor phattanachai ครับเจอกันคลิปต่อไปมวยพักยกราคาสนามครับแอดมวย สองพัน แอดนำหน้า เอ็ม ยู เอ วาย แล้วก็ สองพัน ครับกดเพิ่มเพื่อนในไลน์ออกตัวได้ตอนพักยกครับ